สวัสดีค่ะมา โปรแกรมความรวยด้วยคลื่นระลิกระลี day สองค่ะกับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้เย่ เฮ้ ไม่บอกใคร ขึ้นเสมอเราจะเจอกันลูกเฮ้ อ่ะฮ่า สวัสดีโค้ชโอสวัสดีคุณสุมนคุณรักศรีนาสวัสดีค่ะ มาสวัสดีพี่ยางแท็กซี่โคตรรวยของครูเองสวัสดีตุ๊กตานิสาวนาลูกสวัสดีครูเอ็ดดี้ถึงสุราษฎร์หรือยังลูกสวัสดีนะคะคุณเจ้านางค่ะ อ่ะอ่ะ สวัสดีเจเอ เจเอเปลี่ยนนามสกุลได้ไหมอ่ะเจเอโลกร้อนฟังแล้วรู้สึกหงุดหงิดนะหมายถึงว่าเจเออาจจะหงุดหงิดง่ายสวัสดีเจแมม สวัสดีเจโบดสวัสดีเจมินสวัสดีเจพนิสรา สวัสดีคุณหวานใจคุณนกเกษินีสวัสดีครูจิราพรค่ะสวัสดีคุณกิตติยาสวัสดีคุณนุ่นคุณหนูนิดค่ะ สวัสดีคุณแซนดี้จิรา คุณปาวลี คุณเพนซินี ถึงชุมพรแล้วค่ะโอเคลูก สวัสดีส้มสวยพกามาศนะคะครูเอ็ดดี้กลับไปรอบนี้นะคะห้าร้อยล้านไม่น่าจะอยู่สวัสดีคุณทิพย์ คุณอันนี้ค่ะ คุณรัญญพัฒน์ พี่แพรวา อ่ะแม่พิมพ์ลูก คุณขวัญตาคุณลียูรีดักกี้ โอ้โหมาเร็วมากเลยอ่ะ ทักบ้างไม่ทักบ้างอย่าโกรธแม่นะลูกเออ สวัสดีคุณอาริสราสวัสดีคุณวิชิกร เพลงอะไรแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันแม่ครูส่งมา สวัสดีคุณ นาเดีย สวัสดีคุณลักกี้ดูครูทั้งวันรวยทั้งวันสิ สวัสดี คุณกั้งโอ้โหเรียกชื่อลำบากเนาะเพื่อนดิฉันเปลี่ยนชื่อนะคะ สวัสดี <laughs> คุณอันธิกานะคะคุณแมวเจ้าหญิงพันล้านพี่อีทค่ะทักไว้ก่อน ฮะโอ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 ย สวัสดีทุกคนเลย เออสะดวกโดนโปรแกรมความรวยเข้ามาค่ะลูกนะคะคนมีของอย่าลองดีสตรีมีครรภ์อย่าลองทักค่ะพระครูสิตานะคะทำคนรวยชะงักชะงันชะอึ้งชะอั้งนะคะกันแบบว่าเฮ้ยเพื่อนตามไม่ทันอะไรแบบนี้เยอะแยะเลย โอ้โหวันนี้ day สองค่ะ พร้อมขึ้นยานมากับแม่มาเลยลูก เฮ้ขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กที่สนับสนุนเรา ชอบดูครูสิตามันบ้าดี <laughs> เดี๋ยวค่อยสอน เนื้อหาห้านาทีลูกละลิกละลิกครึ่งชั่วโมง อ่ะ day สองมันต้องเป็นแบบนั้นโอเคไหมอ่ะสักครู่หนึ่ง อ่า โอเคนะคะครูพร้อมแล้วเราอะพร้อมไหมนะคะกับ day สองนะคะ ระริกระรีนะคะทำให้รวยแม่ช่วยได้จริงๆนะคะครูเองวันนี้พวกเราคงจะเห็นการแชร์โปรไฟล์ของครูแล้วต้องขอบคุณลูกสาวครูสิตามากๆเลยนะคะที่เขาได้ถ่ายครูไว้ตอนที่ครูขายยำลูกชิ้นนะคะแม่คุณขานะคะน่ารักจริงๆนะคะซึ่งแม่ก็คงดูนั่งสิลูกหน้าตานะคะดูรองเท้านะคะดูกระป๋องถังขยะนะคะเออนะคะเป็นจริงแน่นอนนะคะผู้หญิงที่เคยขายยำลูกชิ้นเคยขายยำมาม่าเคยขายลูกชิ้นปิ้งนะคะอยู่ ใต้อพาร์ตเมนต์ตรงนั้นต้องกราบขอบพระคุณใต้อพาร์ตเมนต์นั้นนะคะที่ทำให้ดิฉันนะคะได้มี story มาพูดจนวันนี้ค่ะคุณขาขายจริงไม่ได้ใช้ stand-in แต่อย่างใดนะคะเพื่อนดิฉันก็อุดหนุนดิฉันประจำนะคะคุณคุณก้างอักษราพักนะคะใน Facebook เขาชื่อ Facebook อักษราพักเขายังไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะคะเปลี่ยนทุกอันนะนะคะเปลี่ยนทุกปีอะลูกเข้าใจไหมคะ บางครั้งนะลูกนะเออมีเพื่อนเนี่ยก็เตือนมันไม่ได้นะลูกนะเออเนาะอ่ะเราก็เข้าใจอยู่นะคะเราก็สนับสนุนทุกคนให้มีความฝันตามแบบที่ตัวเองปรารถนานะคะอ่ะ เรามาสู่ day สองกันนะคะในวันที่ครูขายลูกชิ้นขายอะไรเนี่ยคุณดูหน้าดิฉันด้วยถ้าเกิดคุณเพิ่งมาดูคลิปนี้เออจากคนที่ขายยำลูกชิ้นวันนี้ขึ้นมามีบ้านเดี่ยวนะคะไม่ใช่หลังเดียวนะคะจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูก้าแบบนี้ครูก้าบอกเราแบบนี้ถ้าเราเคยเรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งอันนั้นน่ะใครดูก็ทะลุล้านแต่อันนี้ใครดูจะทะลุเกินล้านไปเยอะนะคะเพราะว่าคลื่นมันเป็นคลื่นใหม่ใช้ในมอกนะคะคลื่นใหม่ใช้ในมอกนะคะเพราะว่าครูเองนะคะเปลี่ยนชีวิตอย่างเร็วเลยอ่ะเพราะว่าพอรู้คีย์นี้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่มีใครบอกว่าต้องร่าเริงอ๋อถ้ารู้ว่าร่าเริงตั้งแต่เด็กรวยไปแล้วนะคะร่าเริงในทุกๆอย่างที่เราทำนั่นคือข้อที่หนึ่งค่ะคุณจะต้องระริกระรีร่าเริงแบบว่านะคะประหนึ่งว่าเจ้ากรรมนายเวรคุณนะคะกำลังจดจ้องคุณอยู่และต้องการสิงสู่คุณนะคะอ่าฮะเวรกรรมชอบอะไรคะคุณขาที่มาของความรวยคุณต้องเข้าใจที่มาของเวรกรรมก่อนเวรกรรมชอบอะไรคะชอบให้คุณคิดมากประสาทแดก น้ำตาไหล เศร้าปี๊ดปาดโมโหอิจฉาโกธาหงุดหงิดอ้าย เออทุกรูปแบบเลยนะเจ้ากรรมนายเวรคุณชอบดังนั้นเนี่ยทำไมครูสิตาพอเลิกนะคะเลิกคบเจ้ากรรมนายเวรชีวิตดีเพราะว่าเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบไม่ชอบเลยที่หนูจะระริกระรีที่หนูจะยิ้มมากเกินไปที่หนูจะดูเบิกบานไปซะทุกอย่างลมพัดก็มีความสุขหมาเห่าก็มีความสุขหกลมก็มีความสุขเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบค่ะ เออเจ้ากรรมนายเวรนะลูกนะชอบคนที่ครูบอกมาเมื่อกี้เองอยากจะอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรต่อไปก็อยู่ที่ชอบที่ชอบเด้อพี่น้องเออนะคะทำตัวเป็นเจ้ากรรมนายเวรตัวเองตลอดเลย เออนั่นจะเป็นเหตุผลนะคะที่แบบเออทำไมครูเปลี่ยนชีวิตเร็ว เข้าใจหลักการเลยค่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอ๋อ เข้าใจไหมลูกอ๋อเป็นไก่ตาแตกอ๋อ กูถึงว่าทำไมสิบปีที่ผ่านมานะอ่า ถึงไม่มีดีเลยอ๋ออยู่กับเจ้ากรรมนายเวรมาตลอดชีวิตเลยครบองค์เลยค่ะที่ครูพูดมาเมื่อกี้ที่เจ้ากรรมนายเวรชอบเป็นแม่หมดเลยเก็ตเนาะอ่ะฮะเออนะคะอ่ะเจ้ากรรมนายเวรชอบให้เราหงุดหงิดอ่ะฉันหงุดหงิดเจ้ากรรมนายเวรชอบให้ฉันโมอโมโหอ่ะเจ้ากรรมนายเวรชอบให้ฉันฉุนเฉียวฉุนเฉียวทุกวินาทีเลยนะคะผัวจะเลี้ยวซ้ายซ้ายต้องบอกนะคะเลี้ยวขวาต้องบอกจะไปขี้จะเยี่ยวต้องบอกดิฉันนะคะบอกแล้วก็โดนด่าทุกอย่างเลยนะคะหายใจเข้าหายใจออกเป็นระเบิดปรมาณูนะคะเจ้ากรรมนายเวรชอบกฎจักรวาลด้านลบชอบทำไมถึงไม่มีเหตุผลทำไมถึงไม่มีผลลัพธ์อ๋อไม่แปลกใจมึงนอนกอดเจ้ากรรมนายเวรทั้งคืนเลยโอ้ get ไหมลูก get เนาะเออข้อเนี้ยจบแล้วลูกไปจบ day สอง <laughs> เออก็เลิกคบสิ เออมันเป็นกฎวิทยาศาสตร์คุณอยู่กับเรื่องราวแบบสลดหดหู่สรึมสรือแต่หวังว่าชีวิตจะดีบ้าเป้าลูกบ้าเป้าลูกฮัลโหลตื่นค่ะ อ่ะฮะลุกขึ้นมาลูกสะดิดสะดิ้ง ขอเจ้ากรรมนายเวรให้ออกไป เออเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบให้หนูเบิกบานหนูจะยิบพินปกติคือไม่ได้หนูหนูต้องอยู่ในความทุกข์ความเครียดเขาชอบครอบงำคนเครียดเข้าใจปะเออเคยดูหนังหนุมานไหมขออนุญาตแวะเล่านะเคยดูหนังหนุมานไหมหนังโปรดของครูสิตาเองนะคะ เออนะคะ มันมีผีอยู่สองตัวอสูรอสูรนะคะจะเข้าไปทำลายพิธีนะคะที่เขาจะ เขาเรียกอะไรทำพิธีเหมือนพุทธาภิเษกให้กับพระรามนะคะปรากฏว่าผีหาทางเข้าเมืองไม่ได้นะคะก็มีนะคะนางสนมแล้วก็คนที่ทำพิธีนะคะ สองสามคนบอกโอ๊ย เจ้าชายรามเนี่ยจะพุทธาภิเษกทีเนี่ยต้องมาลำบากคนอื่นเรื่อยเลย แค่พูดแค่นั้นเองค่ะผีสองตัวอสูรสองตัวบอกว่า เรารู้แล้วจะเข้าเมืองยังไงโอ้โห เก็ตปะโหยนี่หนุมานยังสอนกฎจักรวาลเลยจ้าเข้าใจไหมลูกเออพิธีบวงสรวงทำไมอ้าวหงุดหงิดไงโมโห เรื่องน่ายินดีดันหงุดหงิดสมสมผีสิงเลยมึงนะคะอันนั้นคือในหนังแต่เรื่องจริงกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหงุดหงิดหัวเสียเหมือนคุณคบเจ้ากรรมนายเวรนั่นลูกอ่าฮะ หงุดหงิดเขา ระเบิดเขาแต่เราไม่แล้วก็เละ โอเคเนาะเก็ตใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยนะคะเข้าใจตื่นรู้ค่ะขอบคุณค่ะเออนะคะถามตัวเองลูกตอนนี้มีอารมณ์เหมือนนางสนมของหนุมานไอของพระรามหรือเปล่า ดูคุณสิตาทำไมคุณสิตาทาปากสีเข้มปากแดง ตอแหลมจังเลย นั่นแหละลูกเรื่องน่ายินดีแต่มองให้เป็นลบได้สุดยอดอ๋อฮะไม่ต้องห่วงลูกอยู่กันต่อไปอยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ อยู่ต่อไปเลยฟ้าคงจะผิดหวัง ไม่ต้องมาคุยอะไรกับแม่วันนี้สอนชัดเจนเลยนะคะนั่นจึงเป็นเหตุผลของ คน ที่ยังมีชีวิตไม่ดีอยู่ อีตาโลตัสเลยค่ะเมื่อก่อนคุยกับเจ้ากรรมนายเวรทุกวันโอ้ยนะคะทำผัวให้เป็นเจ้ากรรมนายเวรได้ทำไมคะด่าผัวจนผัวร้องไห้เป็นไงอะเจ้ากรรมนายเวรสิงมึงแล้วมีความสุขอ๋อมีความสุขบนความทุกข์คนอื่นระรานไปทั่วนะคะโอ้นะคะ ลดนะคะถ้ากูเสียใจหนึ่งมึงต้องเสียใจร้อยนั่นคือดิฉันเมื่อก่อนนะคะอ๋อฮะ นะเหมือนองคุลีมานเมื่อก่อนทำไมคะอืมกูจะฆ่ามึงให้ตายนะด้วยอารมณ์ของกูนะคะอ่า ก็นั่นจะเป็นเหตุผลที่อยู่กับเจ้ากรรมนายเวรเฉลิมฉลองกอดคอกันตายมาตลอดสิบกว่าปีเกือบฆ่าตัวตายแล้วนะคะเจ้ากรรมนายเวรดึงไปถูอเวจีสุดท้ายแล้วเหลือตังค์ติดตัวยี่สิบบาทขอบคุณที่จูงกูไปซะไกลเชียวนะคะขอบคุณเจ้ากรรมนายเวรวันนั้น ตื่นรู้ใช่ไหมคะอุสวยเออมันก็ง่ายแค่นั้นอ่ะเอ็งอยากจะอยู่ในอารมณ์ที่แบบว่าอืมไปถึงปากเหวอะอ่ะทำต่อไปนะลูกนะอ่ะทำต่อไป เออทำต่อไปสีผักแม่สวยแม่มณีเด้งเออโอเคเนาะอย่าคุยสินค้าอย่าคุยความสวยสอนอยู่เออ นะคะ <laughs> อยากไปปากเหวนะลูกทำตัวต่อไปลูกไม่ต้องเปลี่ยนแปลงหนูควบคุมอารมณ์ไม่ได้อ่ะไม่ต้องลูกไม่ต้องควบคุมลูกอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรต่อไปคลิปนี้ตื่นรู้เข้าใจใช่ไหมคะทำไมครูสิตาระริกระรีเพราะว่าความระริกระรีค่ะเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบค่ะข้อสองนะเหตุผลที่คุณต้องระริกระรีเพราะเจ้ากรรมนายเวรคุณไม่ชอบนะคุณสะเดาะเคราะห์รดน้ำมนต์สักยันต์เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์เหมือนเดิมทำไมคะมึงเรียกเจ้ากรรมนายเวรทุกวันเครียดจังเลยชีวิตจะไปไหนได้วันนี้เมื่อไหร่กูจะรวยเออมึงเป็นต่อไปลูกไม่ต้องรวยกัน เนาะเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบระริกระรีได้เบอร์โทรมาอ้าวชีวิตดีดีอยากจะกินแล้วก็ได้กินผัวมาทัก หงุดหงิดเอาจบครับคุยกับเจ้ากรรมนายเวรต่อไป เออเนาะไม่ต้องถามว่าแม่คะหนูคือเปลี่ยนชื่อเรามากค่ะคือหนูเปลี่ยนเบอร์เรามากค่ะคือหนูเปลี่ยนผัวเรามากค่ะคือหนูเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตแล้วแต่มึงไม่เปลี่ยนตัวมึงเองลูก ทันไหมคะเออระริกระรีไล่เจ้ากรรมนายเวรไปลูกเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบอืมเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบลูกเวรกรรมไม่ชอบการระริกระรีหนูลองคิดดูสิคนเราไม่มีเงินแต่มันดันสุขโอ้ยเจ้ากรรมนายเวร control ตัวเองไม่อยู่เหมือนกฎแห่งจักรวาลเนี่ยแหละ จักรวาลมีสองด้านนะด้านดีกับด้านเลวอันนี้เข้าใจเชียร์เคยสอนหลายคลิปแล้วเนาะเออ พอเรานะคะเลิกอยู่จักรวาลด้านดีจักรวาลด้านดีจะถีบเราออกนอกวงโคจรเออขอโทษค่ะจักรวาลด้านเลวจะถีบเราออกจากวงโคจรเมื่อเราระริกระรีเพราะเราดูไม่เป็นพวกกับเขา อ่าฮะ get ไหมเนี่ย get ใช่ไหมเออพอเองดูระลิกระลิกกันไปเฮ้ยกูสาบให้มึง สลดหดหูมึงนั่งหัวเราะโอ้โห เจ้ากรรมนายเวรถีบออกนอกวงโคจรนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูสิตาเปลี่ยนชีวิตค่ะหนึ่งเดือนมีเงินล้านค่ะเพราะปกตินอนร้องไห้นะคะน้ำตาเปียกหมอนทะลุไปอีกด้านหนึ่งนะคะแฟนต้องคอยเช็ดหน้าเช็ดตาให้ เอ๊ะทำไมชีวิตเขาเป็นอย่างนี้หนักเลยนะคะเออพอ <laughs> พอเปลี่ยนตัวเองมาเรื่อยๆค่ะเจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือจักรวาลด้านลบถีบเราออกจากวงโคจรอีนี่ไม่เข้าพวกกับกูเออถีบมารวยเลยค่ะ เออมันมีชีวิตลิกลีตอนนั้นติดลบสิบล้านติดลบตอนนั้นมีเงินยังเฮ้อตอนนั้นใช้หนี้หมดยังเฮ้อตอนนั้นเป็นไง <laughs> พูดอย่างเดียวโคตรมีความสุขเลยนะเผลอตดเผลอ หกล้มหมาเห่า อะไรกูมีความสุขไปหมดอะทำไมเพราะรู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบ เออ อ่าฮะถามคุณสิตาสักยันต์ไหมสักโอ้โห น้ำมันสักน้ำมันเปลี่ยนเบอร์ไหมชื่อเนี่ยพัสสิตาชื่อเปลี่ยนทั้งนั้นเบอร์โทรเปลี่ยนทุกเบอร์ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอย่างเดียวคือสันดาน เลยจน สิบปีกว่าเออแต่พอมารู้เรื่องนี้คีโคตรเด็ดเลยกูเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบความระลิกระลิกกูไล่แม่งเลย ชีวิตดีจริงอยากจะกินลูกก็ได้กินร่างกายปิ๊งปิ๊งสุขภาพแข็งแรงสดใสว่างๆก็เซลฟี่ลงไอจีลงเฟซลงไลน์อุ้ยตายตายตายคนก็ไลสบายใจจะอยู่ในโลกของตัวเอง นะคะแฟนบอกกินยามั้งนะเริ่มประสาทไม่ค่อยดีแหละพ่อแม่โทรมามึงมึงเช็คที่ลูกมึงเป็นอะไรพ่อคุยกับแม่มึงเช็คสิลูกสาวมึงเป็นอะไรมันเป็นอะไรมันกินยาเขย่าขวดไหมทุกคนไม่เข้าใจในวันที่เราละลิกละลีเพราะตอนนั้นยังไม่มีอะไรไงยังไม่มีผลลัพธ์นึกออกปะแต่เราเอาชนะตัวเองก่อนเทรนตัวเองครับด้วยความเข้มข้นครับผมละลิกละรี มีความสุขยี่สิบเอ็ดวันแรกไม่กล้าละลิกละลีหรอกค่ะแค่มีความสุขแค่ปิติสุขขอบคุณบอกรักทุกสรรพสิ่งเออเจ้ากรรมนายเวรก็ไม่ชอบนะลูกไม่ชอบคนที่กตัญญูรู้คุณจงอกตัญญูเข้าไว้ถ้าเราชอบอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรอกตัญญูเข้าไว้ใครสร้างเราได้ดีด่าแม่งเลยเออเดี๋ยวตกเองลูกนะเออเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบเลยนะเจ้ากรรมนายเวรชอบคนที่แบบอกตัญญูนะคะชอบคนที่แบบขอบคุณไม่มีปีดีไม่ได้ ไม่ชอบรักใคร ไม่ชอบไม่ไม่พอใจอะไรทั้งนั้นแหละเออนั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรชอบนะอยากเป็นยังไงก็เป็นต่อไปลูกแม่ไม่เอาโอเคนะเออรู้คีนี้เปลี่ยนแม่งเลยครับผมเปลี่ยนตัวเองครับผมอ่า กูมามึงจัดมึงเจอกู เด้งเด้าดึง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 เต้นกับหมา เต้นกับแมวเพราะคุยกับคนคนไม่เข้าใจมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไรทำไปทำมาเดือนแรกทะลุล้านทำไมครับไม่แปลกใจเลยเจ้ากรรมนายเวรกูกระเจิดกระเจิงถีบกูออกนอกวงโคจรแล้ว เออ ทันไหม เออเจ้ากรรมนายเวรถีบครูสิตาออกนอกวงโคจรค่ะเออมึงไปที่ชอบที่ชอบเลยดูแล้วมึงจะไม่ได้อยู่โฟเดียวกับกูแล้วเนี่ยเออหลายคนถามครูว่าครูคะหนูระลิกระลีไม่ออกอ่ะหนูอยู่โฟเจ้ากรรมนายเวรต่อไปลูกนะลูกนะอ๋อไม่ต้องมาชวนแม่ไปอยู่โฟหนูโอเคนะลูกทันเนาะอ่ะฮะ เทรนตัวเองล้วนๆเลยใครให้มึงระลิกลีมึงตัวมึงเองลูกใครสอนครูระลิกลีกูบอกตัวกูเองครูกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดไม่มีใครเข้ามาสอนค่ะว่าระลิกระลีนะลูกเป็นครูคนแรกของโลกแรดเต็มพิกัดในคลื่นของเรา ไม่ได้ไปเรียกแฟนมาบ้าเอามาแล้วเรามาเด้งกันเถอะไม่เคยชวนใครมาเด้งกับผมครับเด้งอยู่คนเดียวครับผมไปไหนแฟนทำหน้ากวนตีนใส่ ชีวิตดีดีจะกินแล้วก็ได้กินร่างกายฟินเต้นใส่แม่งเลยช่างมึงนะคะเรื่องมึงนะคะกูมีความสุขเต้นใส่หมาใส่แมวนะคะเออเอาที่ทุกคนเบิกบานแน่นอนค่ะตอนคุณกำลังจะเปลี่ยนชีวิตคนทักอยู่แล้วค่ะพอมีเงินล้านค่ะแฟนก็คิดว่าเดี๋ยวมันก็คงลงแล้วเพราะว่าเงินล้านสำหรับครูจับปุ๊บหลุดปั๊บนะคะเมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนเออเป็นเรื่องปกติแฟนก็ยังคงชำเลืองชำเลืองดูคุณคิวนะชำเลืองชำเลืองดูมันอ่ะมันจะดูซิมันจะไปได้สักกี่น้ำครูสิตาไม่หยุดมากค่ะเพราะผ่านมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันทำมหากาพย์ God Power ค่ะทีนี้บ้าเต็มอัตราวิกเวิร์กอุ้ยและลุงรังไปหมดลูกนะคะ <laughs> รัดลุงรังไปหมดลูกโอ้โห เจอน้องลำไยไหทองคำอีกถ้าน้องจะเด้าเพื่อชาติขนาดนี้ แล้วน้องจะรวยขนาดนี้เอาพี่เอาด้วย จัดครับ สิ่งที่สามเพิ่มความระลิกระลีโคตรง่ายเลยเต้นกระโดดเต้นกระโดดค่ะอยากจะรวยทำงานไปเจออะไรมากูเต้นกระโดดเด้งตับยอด เจอเงินหนึ่งบาทกูบอกแล้วกูนี่แหละคือแม่เหล็กดึงดูดเงินเด้ง เห็นไหมกูบอกแล้วสินค้ากูไปกันระดับโลกตอนนั้นไปยังยัง มีคนโอนเงินเจอเงินต่างสกุลเจอเหรียญสลึงอะไรก็ไม่รู้ กูตีบวกหมด ทันไหมเต้นเปลี่ยนชีวิต แรดรุงรังในดวงจิตตัวเองมาก ทุกที่ แต่เวลาไปห้างแรดในดวงใจ ยอดเข้า แหม นะคะอยากจะเต้นให้พนักงานดูนะอยากจะเราดอกสามตลบนะคะ finale นะอยากจะทำท่าแบบ finale ทุกคนไม่เข้าใจครูสิตาเป็นอะไรนะคะเมื่อก่อนเดินไปพูดกับใครคนไม่เข้าใจ เออเพิ่มความระริกระรีขึ้นในดวงจิตตลอดเวลาทุกวันนี้นะลูกนะนอนทับไม่ได้ทำไมตื่นเต้นรู้สึกแบบรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเคงบรรเลงลงไป สาบานได้นี่คือการสอนบวกทุกอย่าง หกล้มกลางห้างครูเคยไหมคะ <laughs> สวยๆอย่างนี้หกล้มประจำ ทำยังไงคะพนักงานมองอ่ะลุกปัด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 แล้วรีบเดินไปให้ไกลจากตรงนั้นที่สุดแล้วบอกกับตัวเองว่าเห็นไหม หืมขนาดห้างใหญ่ๆอย่างนี้ยังรักกูเลยเออเห็นไหมตีบวกบวกได้ค่ะไปต่อ let it go ทำงานเบิกบานดูตัวเลขเป็นไปได้คนโอนหนึ่งร้อยกูบอกแล้วร้อยล้านมากับกูเหมือนคนบ้าคลั่งทางการละลิกละลี เข้าใจไหมทำการบ้าคลั่ง ด้านความละลิกละลีกูเจอเงินเท่าไหร่กูตีบวกแม่งหมดใส่ตามจำนวนที่กูอยากได้เอ้า ทำไมล่ะชีวิตกูเออกูกูทุกข์ทรมานมาตั้งสิบกว่าปีกูนอนกอดเจ้ากรรมนายเวรทุกวันเลยอันนี้กูจะอยู่อีกโลกหนึ่งแล้วทำไมล่ะเออเนาะสามเดือนทำแบบนี้ค่ะคุณขา ใช้หนี้ไปสิบล้านแม่เจ้าโอ้โห โอ้โหสามเดือนปลดหนี้สิบล้านทำไงต่อครูสิตาตายห่าแล้วกูขนาดระลิกระลีไปร้อยเปอร์เซ็นต์ยังปลดหนี้ตั้งสิบล้านอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> เพิ่มเลเวลความบ้าคลั่งค่ะนะคะ เพิ่มเลเวลความบ้าคลั่งเอาไม่อยู่แล้วลูกเอาไม่อยู่แล้วนะคะสิธัญญาก็รับแม่ไม่ได้บ้าคลั่งในดวงจิตเรา เออนะคะเอาที่มึงเบิกบานนะคะแล้วไม่ไป วนเวียนวนแวะนะคะกับใครกูบอกให้มึงอารมณ์ดีมึงไม่อารมณ์ดีอ่ะเจ้ากรรมนายเวรมึงคงไม่อนุมัติให้มึงมีชีวิตดีอ่ะงั้นมึงก็อยู่ต่อไป ไม่เคยไประร้าระรังไปรุงรังไปนะคะเรื้อรังกับใครเลยนะคะอาสอนให้มึงเต้นมึงไม่เต้นเอาแล้วแต่มึงชีวิตมึงนี่ไม่ใช่ชีวิตกูเออนะคะไม่เคยไปรุงรังกับชีวิตใครค่ะสอนอย่างเดียวนะเพจมึงฟังได้ก็ฟังได้มึงฟังไม่ได้เอาที่มึงเบิกบานอ่ะกูเร็วที่สุดในจักรวาลแล้วมึงไม่เชื่อเรื่องของมึงนะคะบ้าคลั่งในดวงจิตค่ะบ้าคลั่งด้านการให้ค่ะบ้าคลั่งนะคะในการมีชีวิตที่แบบ ประเสริฐศรีมณีเด้ง โอ้เข้าใจไหมเพลงสู้ๆซ่าซ่าปะทังก้าปะทังกี้เนี่ยไม่ต้องใช้เลยเพราะเราไม่ต้องสู้อะไรเลยนะรู้สึกว่า ทำไมมันง่ายอย่างนี้วะ พูดกับตัวเองตลอดเวลาโอ้โหทำไมเปลี่ยนชีวิตมันง่ายอย่างนี้วะสนุกจริงๆเลยว่ะบ้าไปให้สุดโอ้โหแล้วถ้ากูบ้ามันจะขนาดไหนวะห้าเดือนซื้อบ้านเงินสดครับหลังที่หนึ่งคือหลังนี้ หกเดือนครับซื้อบ้านอีกหลังครับ แม่เจ้าเงินสดทุกหลังครับผมรถเบนซ์ค่ะมือสองมาพร้อมบ้านหลังที่สองค่ะ ไม่ได้จะอวดร่ำอวดรวยอยากบอกว่ากูบ้าแล้วกูสำเร็จลูก บ้าคลั่งค่ะในการทำงานค่ะพูดภาษาดีๆกับการทำงานค่ะกราบขอบพระคุณลูกแม่ทุกตัวหมายถึงสินค้าสุดยอดมากลูกนะใครได้หนูไปใช้นะลูกรวยทุกคนนะหนูรู้ไหมว่าหนูจะเติบโตไประดับโลกพูดกับใครพูดกับสินค้า มีใครคุยกับครูไหมวันๆไม่ค่อยมีใครคุยด้วยเพราะเขาไม่ได้คุยภาษาเดียวกับเรากูไปอยู่ดาวพลูโตแล้วเขายังอยู่โลกมนุษย์อยู่กูไปแล้วนั่งคุยกับสินค้าเหมือนเป็นคนบ้าคนบอค่ะแต่ยอดดีมาก ตอนนี้สินค้าครูสิตาไปเจ็ดสิบประเทศเอ้ยขอโทษค่ะหกสิบประเทศแล้วอะ บ้าที่สุด บ้าจริงๆลูกไม่บ้าไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะบ้าคลั่งมากค่ะวันๆคุยอยู่กับสต็อกสินค้า ไปหาพ่อแม่ที่แท้จริงนะลูกไม่ต้องอยู่กับแม่นานรักนะเออแต่ไปช่วยสร้างคุณค่ากับผู้คนไปลูกป่ะ เห็นไหมครูบ้าคลั่งในการทำงานที่มันรวยได้เพราะครูรู้ว่าธุรกิจครูมันอยู่บนโลกออนไลน์รวยล้านเปอร์เซ็นต์ จิตตั้งต้นตอนผลิตสินค้ารู้ว่ากูจะเป็นคนไทยที่ผลิตสินค้าไประดับโลกไม่ได้ผลิตเพราะเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างแต่กูคือ number one number one number one เพราะเธอคือ number one number one number one เข้าใจปะเออบอกกับตัวเองตอนจิตตั้งต้นผลิตสินค้าว่ากูจะไปไกลระดับโลกมันจะเป็นยังไงวะถ้าสินค้าไทยแม่งอยู่ระดับโลกนั่นคือสิ่งที่กูตั้งต้นก่อนที่จะผลิตสินค้าเลยพูดหลายรอบมากเรื่องนี้ไม่พูดซ้ำมีแต่สิ่งดีๆที่พูดกับนะคะ สินค้าค่ะกับธุรกิจค่ะกับการงานกับผู้คนค่ะ ไม่เคยไปคอมเมนต์ใครค่ะ มีบ้างลูกนะคะหมากัดไม่ได้กัดหมาตอบลูกเตะหัวหน้าหมา เออเพราะกฎจักรวาลไม่ได้สอนให้เราอ่อนแอค่ะเราไม่ได้ฉุนเฉียวค่ะแต่เราเรียกว่าเป็นการสอนและการเตือนครั้งสุดท้าย โอเคไหมจักรวาลไม่ชอบคนอ่อนแอ อ่อนแอก็แพ้ไปมันต้องเชิดมันต้องใช้เข้าใจไหมลูกเพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบคนเชิดฉายชอบคนที่อยู่ในซอกในหลืบนะลูกทำตัวมือมืองำงำอยู่ในซอกลูกนะไม่ต้องโดดเด่นนะเจ้ากรรมนายเวรชอบ ทันมะ เออนะคะ เอาที่ทุกคนเบิกบานค่ะเมื่อก่อนไม่รู้นะคะแอบรักทุกคนแล้วก็แอบปรารถนาดีนิดหน่อยนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ย เผลอไปอยู่ในลูกของเจ้ากรรมนายเวรคือคาดหวังว่าเขาจะเปลี่ยนไป แอบหวังว่าแล้วก็น้อยใจว่าทำไมมึงไม่ทำตามที่กูบอกเห็นไหมน้อยใจน้อยใจมึงไปอยู่เจ้ากรรมนายเวรอีกแล้ว นะมึงไม่เบิกบานเห็นไหมเออมีบ้างค่ะที่เผลอแอบไปดูจักรวาลเชิงลบนิดนึงว่าเออทำไมไม่ทำตามที่ครูสอนนะแอบน้อยใจตอนนี้ไม่เอาแล้ว ชีวิตเป็นของคุณ เลือกเอาเองค่ะ มันมากนี่ day สองโอ้ day สามดิฉันจะบ้าขนาดไหนเนี่ย นะคะดังนั้นยี่สิบเอ็ดวันโปรแกรมจิตทะลุความรวยรวย confirm ค่ะถ้าคุณทำตามบทเรียนที่ครูสอนยี่สิบเอ็ดวันคือการเปลี่ยนสันดานเศรษฐีค่ะคุณจะมีสันดานโคตรเศรษฐีอัตโนมัติเพราะคนที่สอนคุณเป็นเศรษฐีค่ะจากคนที่ติดลบยืนขายยำลูกชิ้นปิ้งขายยำลูกชิ้นขายลูกชิ้นปิ้งขายยำมาม่าอยู่ใต้ บี เจ ซี อพาร์ตเมนต์เมื่อเกือบสองปีก่อนนั้นวันนี้รอดรุ่งเรืองเฟื่องฟูสุดๆจ้ะ ไม่ต้องมาสอนก็ได้เพราะรวยแล้วแต่อยากช่วย อยากช่วย เพราะเชื่อว่าใครที่เจอฉันโคตรโชคดี จึงออกมาแบ่งปันค่ะเพราะถึงเวลาของคนไทยที่จะไประดับโลกกันทุกคนแล้วไม่เคยหวงพื้นที่ความรวยค่ะ มีครูบาอาจารย์หลายคนมา inbox ถามการตลาดดิฉันดิฉันบอกหมดค่ะไม่หวงเอาไปทำเลยไปช่วยคนด้วยกัน confirm เราแลกเปลี่ยนวิชาความรู้เราต่างสลับกันเป็นศิษย์และอาจารย์กัน ดังนั้นคุณจะเปลี่ยนชีวิตหรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณค่ะวันนี้ถ้าคุณพูดถึงหนี้สินเจ้ากรรมนายเวรชอบค่ะคุณต้องบอกว่ามันจะเป็นยังไงวะถ้ากูเรียนคลิปแล้วกูจะรวยขึ้นเห็นไหมเจ้ากรรมนายเวรไม่ชอบอะไรที่เป็นบวกทั้งหมด ถ้าคุณอยากจะอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วนอนกอดน้ำตาไหลนะคะเออพลังงานจนต่อไปนะลูกนะเออไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ทันไหมคะการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ทั้งที่เขาไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเรากลับไปอยู่กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะดังนั้นเช็คตัวเองค่ะอยู่ในสิ่งที่ครูบอกหรือเปล่าถ้าหนูอยากจะเปลี่ยนชีวิตหนูต้องได้เปลี่ยนค่ะ สุดยอดมากๆเลยคลิปนี้ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะแบ่งปันให้กับผู้คนได้ตื่นรู้ค่ะ เพราะครูเองสอนลูกศิษย์จากคนธรรมดามีทั้งจนมีทั้งรวยทั้งดารานักข่าวนักร้องนักแสดงเยอะแยะค่ะ มาเป็นลูกศิษย์ครูสิตามีทั้งเอ่ยชื่อได้และไม่ได้เอ่ยชื่อค่ะลูกศิษย์ครูเป็นเจ้าของแบรนด์ใหญ่ระดับประเทศเลยค่ะเรียนฟรีกับครูนะคะแค่เรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันนะคะเดือนเดียวสร้างกำไรในธุรกิจตัวเองไปเจ็ดสิบล้าน อันนี้เขาน่ารักเขาบอกว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อค่ะ เพราะเขาไม่ได้อยากได้การตลาดจากครูค่ะเขาแค่กลับมาขอบคุณ มากมายเหลือเกินค่ะคุณไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูทำคือ นี่คือครูสิตาของทุกคนค่ะไม่ว่าหนูจะขายแบรนด์อะไรไม่ต้องมาทำกับครูก็ได้ค่ะเอาความรู้ที่ครูสอนไปเปลี่ยนชีวิตเราค่ะ ใครที่วิ่งมาดูใหม่ inbox ขอมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวัน เลเวลหนึ่งก่อนต้องเรียนปรับกระบวนความคิดในหัวก่อนถึงจะรวยได้ ทันไหมคะดังนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราเจอกันแต่จักรวาลจัดสรรให้เรามาเจอกันแล้วพากันรวยลูก ตอนนี้ค่าตัวครูสิตาแพงมากเลยค่ะชั่วโมงละล้าน นะคะซึ่งนะคะครูจะมีคอร์สราคาถูกคอร์สนี้เป็นคอร์สสุดท้ายแล้วนะคะคอร์สสุดท้ายกับคอร์สราคาถูกนะคะกับสัมมนาธุรกิจผลิตเงินสำหรับใครก็ตามที่เรียนฟรีกับครูหน้าเพจแล้วหนูอยากทำธุรกิจกับครู add ไปเลยที่ ไลน์ แอดโค้ช underscore สิตานะคะเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทราคาคำสอนเป็นแสน ไม่มาก็ได้เอาที่เราเบิกบานนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะแล้วแต่เรานะคะหลังจากนั้นจะเป็นการ coaching ที่แพงหมดเลยนะคะเพราะว่าไม่อยากรับสเปะสปะค่ะอยากรับคนที่มาไม่กี่คนที่จะยืนข้างกันโอเคป่ะเออนะคะ ไปซะนะคะในวันที่สามพฤศจิกายนนะคะและในวันที่ แปด เก้า ธันวาคมเราจะมีแคมป์ซูเปอร์ วี ไอ พี นะคะราคาคอร์สนะคะโอ้โหพูดเลยว่าเนื้อหาเต็มไปหลักล้านนะคะเส้นทางเสร็จขอโทษค่ะแคมป์สร้างเศรษฐีตัวจริงเป็น วี ไอ พี Group Coaching นะคะเป็นตัวพิเศษนะคะสร้างเศรษฐีอย่างไรนะคะให้มันได้จริงๆนะคะโอ้โหค่าคอร์สนะคะตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทจากข้อมูลเป็นล้านนะคะ สามหมื่นเก้าพัน คุณมีสิทธิ์ไม่เชื่อเพราะว่าอย่างครูเอ็ดดี้นี่ก็เสกธุรกิจจากดูคลิปฟรีมาเป็นสิบ สิบล้านค่ะตอนนี้ธุรกิจเป็นร้อยเป็น หลายร้อยล้านค่ะก็จากการเรียนกับครูทั้งนั้นนะคะไปถามได้ครูวิภาพรก็วันนี้กำไรวันเดียวนะคะ หนึ่งจุดหก ล้านครูวิภาพรวันนี้วันเดียวนะคะเหตุเกิดเพราะเพิ่งออกจากแคมป์ค่ะสร้างเศรษฐีตัวจริงถ้าไม่ได้จริง จะมาพูดเพื่อและอีกอย่างหนึ่งค่ะคนที่มาออกครูคือพวกเขานี่แหละค่ะไม่ใช่ครู เออครูจะรู้ได้ไงว่าครูสอนลูกศิษย์ทุกคน ดังนั้นเนี่ยแคมป์เนี่ยสุดยอดนะคะ add ไปที่ไลน์ at coach underscore สิตาและในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนครูจะไปเชียงใหม่สำหรับใครที่อยู่เชียงใหม่นะคะ ย้ำนะคะว่าต่อไปค่าตัวครูสิตาแพงตลอดนะคะ ดังนั้นถ้าหนูไม่ตัดสินใจที่จะมาก็แล้วแต่หนูชีวิตหนูเองนะลูกนะ อยู่กับเจ้ากรรมนายเวรต่อไปนะคะ แม่ไม่รีบนะคะไหว้ละเรียนฟรีไม่ได้ผลอย่าลงคอร์สเด้อนะคะสำหรับใครที่นะในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครูจะไปเชียงใหม่เป็น โอ้โห Super วี ไอ พี Coaching with you นะคะ in เชียงใหม่นะคะ ต่อไปจะมี World Tour ทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งนะคะ คุณจะได้รู้บางคนอยากจะได้ key พิเศษในเรื่องของการงาน บางคนอยากจะได้ key พิเศษในเรื่องของชีวิตค่ะ บางคนรวยอยู่แล้วอยากได้ key ชีวิตค่ะ ไปต่ออย่างไร ให้มันสำเร็จเร็วกว่านี้ ไม่เกี่ยวกับจำนวนชั่วโมง แต่เกี่ยวกับคุณเจอของวิเศษของคุณไหม ซึ่งครูสิตาช่วยได้แน่นอนค่ะ ช่วยลูกศิษย์มามากมายเลยในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนจำกัดพื้นที่นะคะสำหรับ Super วี ไอ พี นะคะ Coaching with you นะคะที่เชียงใหม่นะคะ รับไม่เกิน สิบ คนเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันมันมันต้อง Exclusive วี ไอ พี จริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าสนใจ add ไปที่ ไลน์ at coach underscore สิตานะคะ วันนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ add ไปซะถ้าเรียนฟรีได้ผล ครูสิตามาเมลเบิร์นนะคะ เดี๋ยวครูจะไปเยอรมันแน่นอนนะคะ รวมตัวกันไว้นะคะ ต่างประเทศนะคะ Super วี ไอ พี Coaching with you ห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ดังนั้นเนี่ย น่าจะไปเยอรมันก่อนนะคะสำหรับใครที่อยู่เยอรมันรวมตัวไว้เลยนะคะถ้าเรียนฟรีกับครูได้ผลมาเรียนค่ะ แล้วครูเชื่อว่าถ้าครูได้เจอเรามูลค่าตัวเราจะขึ้นเป็นพันๆล้านเป็นหมื่นๆล้านแน่นอนค่ะ เจอสดอรรถรสกว่าค่ะ Love you so much ค่ะ ไม่ได้ผลลัพธ์ฟรี ไม่ได้กำไรฟรี ห้ามจ่ายเงินมาเรียนค่ะ เย้ ต้องเรียนฟรีกับครูหน้าเพจให้ได้เงินนะ